เดี๋ยวเรานะครับผมจะเอาของนะครับไปจัดเป็นสังฆทานชุดใหญ่และชุดยักษ์ที่สุด คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามใบ พ่อครับพอดีผมเอาสังฆทานยักษ์มาถวายครับสังฆทานชุดนี้มีมูลค่าทั้งหมดทั้งหมด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่เป็นเด็กดี จับบากะดีหาเลี้ยงครอบครัว
ฮัลโหล พี่ผมถามได้หน่อยดิมีสังฆทานชุดยักษ์ไหมชุดใหญ่เลยอะ
ใหญ่สุดนี่นะ
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ
ไม่มีแมคโครอยากได้จริงๆเนี่ยแนะนำให้ไปที่ตลาดไทย
เอ๊สวัสดีครับ พี่มีสังฆทานชุดยักษ์ไหมแบบบลักกักเลยอะ
มีสิ
โหตามหามาตั้งนานอยู่ไหนใหญ่กว่านี้นะ
ฮะ
ผมอยากได้ใหญ่กว่านี้
มี
มีไหมขนาดไหน
สั่งทำได้เป็นหม้อหกสิบอันนี้เป็นหม้อห้าสิบ
อลังการงานสร้างอ่ะที่ไม่เหมือนใครที่เขาทำอ่ะแบบ
ไม่มันก็จะเป็นพวกผัก
เน้นไปประปั่นพระเอาง่ายๆคือแบบว่าเราไปถวายปุ๊บแบบพระงงอ่ะเฮ้ยว้าวอะไรเงี้ย
ก็เป็นพวกถังน้ำใหญ่ๆอ่ะ
คือหมายถึงว่ามีที่ทำไว้แล้วในร้านอะไรเงี้ยมีไหม
โอ้ถ้าใหญ่ยักษ์ขนาดนั้นไม่มี
สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับผมวันนี้นะครับผมก็คือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีที่สุดในปี สองพันหกร้อยหก เอ้ยไม่ใช่ดิ สองพัน อะไรวะสองพันห้าร้อยหกสิบ
ห้าร้อยหก
ห้านะครับผมก็คือวันนี้ผมก็จะทำบุญต้นปีนะครับผมไปร้านไหนแล้วก็คือยังไม่มีเลยนะก็คือมีใหญ่สุดก็ประมาณนี้คือเดี๋ยวเราจะไปลองทำเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเราตามหาไม่เจองั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจที่จะทำสังฆทานชุดที่ใหญ่ที่สุดที่จะมีในครั้งนี้แล้วก็เรายังไม่เคยทำแต่เราก็จะทำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go เพื่อนๆ ตอนนี้เราเจอถังแล้วนะครับ ตอนนี้มันราคาอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบบาทนะฮะ เราก็จะซื้อถังนี้ไปนะครับผม แล้วก็ซื้ออุปกรณ์พวกของอะไรเงี้ยใส่ใส่ใส่เข้ามาให้มันท่วม อย่างนี้เลยแล้วเราก็จะยกไปถวายพระนะครับผม นี่คือสังฆทานของแจ็คแปปโฮนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่าของที่เราซื้อใส่เข้าไปจะมีอะไรบ้างนะครับ เราไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่า Let's go ตอนนี้ผมเห็นพัดลมตัวสีนี้นะ เนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่แพงด้วยไงการทำบุญยุคนี้สมัยนี้คือต้องใช้สมองนะเข้าใจไหมเผื่อบางคนแม่งคิดแบบว่าเฮ้ยเรียกกูต้องเอาของแพงทำบุญไม่ใช่ครับอันนี้สีแม่งเข้ากับพระพอดีไงอ่ะน้องครับน้องนะครับเอาตัวนึงครับไปถวายพระ ถังนี้มันโอเคนะมีประโยชน์นะคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามใบไปกันต่อ เดี๋ยวเรานะครับผมจะเอาของนะครับไปจัดเป็นสังฆทานชุดใหญ่และชุดยักษ์ที่สุดในโลกนะครับโอ้โหได้โคตรเยอะเลยครับเพื่อนๆโอ้โหงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มจัดกันเลยดีกว่า Let's go คือตอนนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาของเนี่ยออกทั้งหมดก่อนเพราะว่าเราซื้อสีสเปรย์มานะครับผมแล้วเราก็จะทำการพ่นถังสังฆทานให้เป็นสีเหลืองนะครับเพื่อให้เข้ากับธีมวัดนะครับ
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex on.
พี่
อะไร แล้วมึงก็เอามือมาขวางกูทำไมล่ะไอ้เหี้ย
พี่ผมจับ
โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็สรุปราคานะครับที่ผมซื้อมาทั้งหมดนะครับสังฆทานชุดนี้มีมูลค่าทั้งหมดบิลแรกนะครับผมที่ดูโฮมหมดไป ห้าพันหกร้อย กว่าบาทแล้วก็ซื้อสีมาพ่นด้วยแล้วก็แวะทุกร้านทุกอย่างยี่สิบรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับผมใครที่จะไปแทงหวยแทงได้เลยนะครับผมก็คือแต่ก็คืออยากจะรีวิวของทั้งหมดนะที่ผมซื้อมานะฮะก็คืออันนี้คือทีเด็ดเลย หมูกระทะผมไม่รู้ว่าพระเขากินได้หรือเปล่านะเฮ้ยแต่น่าจะกินได้นะเพราะว่ามันฉันเพลไงอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาแพ็คไว้ข้างนอกสุดเลยนะครับผมนี่แล้วก็จะมีตัวนี้ในกล่องเป็นพัดลมนะฮะพัดลมเนี่ยผมเชื่อว่าเวลาเราถวายมันจะทำให้เราแบบร่มเย็นเป็นสุขอะไรเงี้ยครับนี่ก็คือเป็นพัดลมนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะให้อองลีประกอบครับอ่ะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดของกันเลยละกัน Let's go ไปดูกัน กูว่ามันเหมือนขยะยังไงไม่รู้ไอ้สัสมึงว่าปะแต่ก็คืออย่างว่านะสังฆทานมันก็ต้องมั่วๆอย่างนี้ถูกปะคือแบบตามสภาพแหละก็คือของทุกอย่างเนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้วไงแต่คือพระเขาอะจะงงหรือเปล่าเฮียมึงเอาขยะมาถวายกูบอกว่าอะไรเงี้ยจะเอาเนี้ยห่อไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ตอนนี้เราได้ชุดสังฆทานที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับเฮ้ยกูพูดได้ไงว่าใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในชีวิตกูแล้วกันโอเคไปเดี๋ยวเราจะเริ่มไปถวายเลยแล้วกันไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า Let's go ไปกันสุดดิทำงานกันอยู่นะ
เอ้ยใจเย็นพี่ผมขอโทษแทนพี่โมด้วย
ไม่ไม่กูไม่ได้หมายถึงมึงไงกูหมายถึงคนอื่น
กูไม่ได้หมายถึงมึงกูหมายถึงยุงมันห่วงมึง
เหี้ย
กูมองมากูแอบมอง
ไป ทำงานกันดีกว่าว่ะอย่าไปสนใจพวกไม่ทำงานเลย Let's go
ทำตามที่ยก
ไปเนี่ยคือเข้าใจไหมครับท่านท่านผู้ชมครับการทำบุญของแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีมารผจญนะเพื่อนๆคือการทำบุญเนี่ยแม่ง
กูจะร่วมทำบุญกูบอกให้ยก
เป็นสิ่งที่ยากลำบากมากเลยอนุโมทนาบุญกับมึงด้วยละกันเนาะอีปวกไอ้คนจะทำงานหาไอ้เหี้ยไปขึ้นไป โอ้ย เราขนสังฆทานขึ้นไปบนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปวัดนะครับผมแล้วเราก็ไปถวายพระกันไปดู react หน้าตาพระนะครับจะเป็นยังไงไป let's go โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่วัดเกิดการอุดมนะครับผมซึ่งเป็นวัดที่ผมไปกวนส้นในคลิปสี่คิงนะครับซึ่งใครที่ดูคลิปสี่คิงเนี่ยผมจะไปกวนส้นตีนพระแต่ก็คือรอบนี้เราก็จะไปทำการล้างบาปก็คือถวายสังฆทานนะครับตามหลักของชาวพุทธนะครับผมไป let's go เปิดหลัง สวัสดีครับหลวงพ่อ
โอเคสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เอาฟังมีสุขเอา
หลวงพ่อครับผมเอาสังเฮ้ยหมาจะกัดนะครับท่านผู้ชม หลวงพ่อครับพอดีผมเอาสังฆทานยักษ์มาถวายครับ
อ่า อ่า
ตอนนี้หลวงพ่อนะครับเขาบอกว่าให้อ้อมไปข้างหน้านู้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มถวายตรงนู้นดีกว่า นมัสการครับหลวงพ่อตอนนี้เราก็มีโอกาสได้ทำบุญปีใหม่นะครับหลวงพ่อเฮ้ยอย่าเอาเงียบ เงียบวันนี้ฉันมาทำบุญ แม่ง โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงวัดนี่มึงกัดกูซะเอาจะได้จบจบไปซะอ่ะกัดแขนกูซะกัดกูซะงับกูซะเอางับงับงับกูซะพระอาจารย์มีมีมีอันใหญ่กว่านี้ไหม
หมา อุ้ยนี่ก็จ่ายแล้ว
นี่ใหญ่สุดแล้วนะนมเปรี้ยวนี่ผมขอกินได้ไหมอ่ะพระอาจารย์อ๋อไม่บาปแล้วครับนี่อย่างงี้
ได้เลยเนี่ยถวาย ไม่บาปไม่ให้หรอกมีโยมถวายแล้วแต่
ขออนุญาตนะหลวงพ่อนะขออนุญาต
อ่ากินยากินยาไป
อ๋อครับเดี๋ยวค่อยถวายขออนุญาตฉันนมเปรี้ยวก่อนเนาะ
โอเค ได้ก็ตามบาย
พระอาจารย์ให้นะครับตอนนี้เราก็ไปขายต่อแล้วขวดละห้าบาท พระอาจารย์ผมผมผมจะบอกอะไรเนี่ยพระอาจารย์ผมใส่เอหมูกระทะมาด้วยเป็นไรไหมไม่เป็นไรเนาะพระพระฉันได้นะตอนวัน
ว่าว่า อ่าจัดการได้ได้ได้ถือว่าเป็นเครื่องครัวแล้วกันใช้ในครัวอ่าเพราะเวลามีโรงครัวอยู่
เอาเป็นเครื่องครัว อ๋อโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะทำการกล่าวคำถวายแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวให้พระอาจารย์นำผมก็กล่าวมันก็เป็นนะพระอาจารย์กราบพระก่อนนะครับ
เวลาไปฝนตก ได้ได้จ้ะ เอออรหังสัมมาก่อนเอา
กราบพระเร็วๆอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
อ่าอ่า อ่ามะยังพันเต
มายังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
ราคณาทายะ
ลักขณัตถายาเดี๋ยวนะพระอาจารย์ผมถามอะไรหน่อยดิ
ติ ติ
พระไอ้ที่เขาสวดกันแบบเป็นแรปอะ พระอาจารย์เคยเคยเคยไหม
ไม่เคยอ่ะเขาไม่ได้เคยสวดอย่างนั้น
ฮะ ไม่ใช่ผมผมเคยเห็นวัดแถวเนี่ยนะที่เขาสวดอะตามัวตาซาภะคะวะโตมีไหมพระอาจารย์มีไหม
อ๋อ เขาสวดไว แล้วเขาเรียกสรพัญญะแล้วแต่เขาจะเล่นทำนอง
ใช่ไหมแต่อย่างนี้พระอาจารย์ได้ไหม
อ่าสรพัญญะ อ่าสรไม่ได้จ้ะรวมเท่าไหร่
มันแล้วแต่ที่ใช่ไหมครับโอเคงั้นเดี๋ยวเดินต่อแล้ว
อ่าใช่ถูกต้อง อ่าติสรเนนะสหะ
ตีสรเนนะสหา
แจกของโทรมาช่วยกันจับประเคนหน่อยมา ครับหนึ่งสองสามเอาละจ้าเอาละจ้าโอเค จ้า
อาจารย์ครับคือผมอ่ะจะแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยากจะให้หวดแบบเต็มแรงนะพระอาจารย์
อ่าฮะ อ่าโพธิยันโตมา เอาพอประมาณจะแรงมากเดี๋ยวโดนชยันโตโพธิยามูลเลสักยานันทิวันตโนเอวังตวังวิชัยโยโหหิ มหาปุญโญมหาลาโภพวันตุเตสาธุป่าเรียบร้อยลำรวยละ
เปล่าครับอาจารย์อันนี้ซ้อมไม่ใช่ครับ ท่านผู้ชมครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคือการทำบุญในครั้งนี้ก็คือแบบผมขนลุกเลยนะท่านผู้ชมดูดิตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ฮาแล้วก็ตลกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับพอได้รับพรหรือว่าได้ทำบุญจากอ่า คืออยากจะบอกทุกคนว่าบุญที่ผมทำในวันนี้นะครับขออวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมที่ติดตามแล้วก็ดูแจ็คแปปโฮนะครับวันนี้นะครับผมเราได้มาถวายสังฆทานที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยถวายมานะครับอาจจะไม่ได้บอกว่าจะใหญ่ที่สุดในที่ไหนแต่ว่าใหญ่ที่สุดในใจผมที่ผมเคยจะทำนะครับผมโอเคนะผมก็เดี๋ยวเราก็ขอลานะครับพระอาจารย์ครับผมขอกราบลาแล้วนะครับ
ขอให้ร่ำรวยตลอดไป ขอให้โชคดีมีความสุข
ครับ
Happy New Year
สาธุเอ้า ลืมนมเปรี้ยวพระอาจารย์ นี่ มาทำบุญยังจะเห่าอีก อย่างน้อยก็ได้นมเปรี้ยวคุ้มแล้วเรา